มาทุกคนวันนี้เป็นของที่ทำให้สดชื่น <laughs> น้ำใบเตยวุ้นลำไย เอ๊ะ น้ำลำไยวุ้นใบเตย อ๋อ ใช่ นี่ ลำไยสดๆ อื้อหือ หอมด้วยน้ำใบเตย ไหนชิมน้ำก่อน ว้าว สดชื่นจริงๆด้วย แล้วท็อปมาด้วยลำไยสดๆแบบนี้ มันก็ฟินนะสิ ลำไยนี่นะ เราผลิตเองกับมือ <laughs> ปอกแล้วก็แคะเม็ดออก ได้ความสดชื่นทุกคน ดูช้อนจะไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะ โอ้โห ฟินสุดๆ